สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของฟุตบอลไทยก่อนอื่นนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของพวกเราด้วยนะครับ หากอยากร่วมสนุกตื่นเต้นเร้าใจสามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิปนะครับ เริ่มต้นกันที่ กุนซือใหญ่ช้างศึกนะครับอากิระนิชิโนะย้ำไทยต้องผ่านการเข้ารอบต่อไป เชื่อมั่นแข้งไทยทุกคนนะครับที่มาที่นี่เพื่อจุดมุ่งหมายเดียวกันเราจะไม่ประมาทและก็ทำให้ดีที่สุด ด้านของบอยฉัตรชัยบุตรพรหมเชื่ออินโดนีเซียมาเล่นเพื่อพิสูจน์ตัวเองแต่พวกเรามีเป้าหมายเพื่อเก็บชัยชนะ ล่าสุดนะครับอากิระนิชิโนะกุนซือทีมชาติไทยนะครับพร้อมด้วยบอยฉัตรชัยบุตรพรหมนะครับผู้รักษาประตูของทีมได้ร่วมแถลงข่าวความพร้อมก่อนการแข่งขันทีมชาติไทยนะครับพบกับทีมชาติอินโดนีเซียซึ่งจะแข่งขันวันที่สามมิถุนายนนะครับเวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาทีซึ่งทุกนั้นนะครับไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองนะครับถ่ายทอดสดให้แฟนบอลได้ชมกัน ล่าสุดนะครับอากิระนิชิโนะกุนซือทีมชาติไทยนะครับได้ให้สัมภาษณ์ในการแถลงข่าวความพร้อมเกมก่อนการแข่งขันกับอินโดนีเซีย โดยนิชิโนะได้กล่าวว่าช่วงปิดฤดูกาลนักเตะแต่ละคนนะครับต้องจบต่างช่วงเวลากันอาจทำให้ทีมมีปัญหาบ้างเล็กน้อยแล้วก็เนื่องด้วยสถานการณ์ของโควิด สิบเก้า ทำให้ทุกอย่างดูยากมากยิ่งขึ้น ในช่วงเวลาที่ยากลำบากทีมชาติไทยจึงไม่ได้มีการซักซ้อมอย่างเต็มที่แล้วก็มีเวลามากพอมันก็ยากเล็กน้อยนะครับสำหรับทีมชาติไทยแต่เราจะทำให้เต็มที่และจะไม่ประมาทอินโดนีเซีย สิ่งที่สำคัญที่สุดคือนักฟุตบอลทุกคนต้องพยายามทำอย่างเต็มที่สตาฟโค้ชทุกคนและก็โค้ชเนี่ยทำอย่างเต็มที่เพื่อผ่านเข้ารอบต่อไปให้ได้เราต้องติดตามผลการแข่งขันของคู่อื่นๆในกลุ่ม การที่ทีมชาติไทยเคยชนะบาเรนในเอเชียคัพที่สนามแห่งนี้เมื่อปี สองพันสิบเก้า การกลับมาที่นี่อีกครั้งหนึ่งของทีมชาติไทยตอนนั้นเนี่ยผมยังไม่ได้มาคุมทีมชาติไทยแต่นักเตะบางคนอาจจะมีความทรงจำที่ดีในสนามแห่งนี้และอาจจะสร้างความมั่นใจเมื่อได้โอกาสอีกครั้งในการลงสนามแห่งนี้ การขาดนักเตะจากเจลีกแล้วก็มีนักกีฬาติดเชื้อโควิดมองว่าเป็นโชคร้ายหรือไม่ เราไม่ได้คิดแบบนั้นนะครับ เราไม่ได้คิดเรื่องของความโชคร้ายและเรานะครับก็เผื่อใจเอาไว้บ้างแล้วส่วนเรื่องของโควิดตอนนั้นนะครับเราก็มีการกักตัวแล้วก็ไม่ได้ทำการฝึกซ้อมเป็นระยะเวลาหลายวันส่วนนักกีฬานะครับที่ไม่ได้มาจากเจลีกเราก็เผื่อใจไปบ้างแล้วก็ไม่ได้มองว่ามันเป็นเรื่องของความโชคร้าย สุดท้ายครับต้องขอบคุณสมาคมฟุตบอล ยู เอ อี การมาที่นี่ก็ทำให้รู้สึกว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งมากแล้ว ส่วนด้านบอยฉัตรชัยบุตรพรหมนะครับผู้รักษาประตูของทีมชาติไทยได้ให้สัมภาษณ์ถึงการมีแฟนบอลเข้าชมสนาม โดยเขาบอกว่าการเปิดสนามให้แฟนบอลเข้าชมในเกมนี้จริงๆเรามาที่นี่ก็รู้อยู่แล้วนะครับว่า ยู เอ อี นั้นเป็นเจ้าภาพ เราไม่ได้คาดหวังอะไรพอทราบข่าวว่าแฟนบอลสามารถเข้าชมสนามได้ก็ถือเป็นเรื่องที่ดี สำหรับแฟนบอลชาวไทยที่อยู่ที่นี่ฟุตบอลควรเป็นเรื่องของแฟนบอลอยู่แล้ว ผมมองว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับที่จะมีแฟนบอลเข้ามาก็อยากให้เข้ามาเป็นกำลังใจกันเยอะๆเรามาที่นี่ด้วยความหวังเราโฟกัสไปทีละเกมเรายังลุ้นเข้ารอบต่อไปและเราจะสู้เต็มที่ ถ้าพูดถึงอินโดนีเซียล่ะผมมองว่าโจทย์ของไทยกับอินโดนีเซียแตกต่างกันเพราะอินโดนีเซียเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงด้วยสถานการณ์ พวกเขาต้องการพิสูจน์ตัวเองเพราะพวกเขาไม่ได้ผ่านเข้ารอบแน่นอนแล้วแต่ทีมชาติไทยนะครับก็ต้องการเข้ารอบเราไม่รู้ว่าอินโดนีเซียพร้อมแค่ไหนเราต้องพร้อมเพื่อเตรียมตัวให้ดีที่สุดเพราะโจทย์ของไทยกับอินโดนีเซียนั้นตอนนี้มันต่างกันแล้ว ก็ร่วมส่งกำลังใจเชียร์ทีมชาติไทยของเรานะครับในการลุยศึกคัดบอลโลกนะครับที่รอคอยมานานแสนนานเสียเหลือเกินซึ่งเราจะแข่งขันวันที่สามมิถุนายนนี้นะครับ เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาทีตามเวลาประเทศไทยถ่ายทอดสดครับไทยรัฐทีวี เอช ดี สามสิบสอง นะครับ สำหรับข่าวต่อไปครับสุภโชคสารชาติเผยกับฟีฟ่าพร้อมช่วยทีมชาติไทยโดยมีการตั้งเป้าหมายอยากเห็นทีมชาติไทยไปบอลโลกให้ได้เผยขอบคุณโค้ชอากิระนิชิโนะที่ให้โอกาสและก็ความเชื่อมั่นถึงแม้ว่าทุกคนจะอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากแต่ทุกคนก็พร้อมที่ทำเพื่อผลงานที่ดีสุภโชคสารชาติ นักฟุตบอลทีมชาติไทยนะครับได้เปิดเผยก่อนคัดบอลโลกว่าเป้าหมายอันสูงสุดในการเดินทางมาแข่งขันครั้งนี้คือการพาทีมชาติไทยไปบอลโลกให้ได้อยากขอบคุณโค้ชนิชิโนะที่เชื่อมั่นในตัวผมตั้งแต่โค้ชเข้ามาคุมทีมผมก็รับโอกาสอีกครั้งมากยิ่งขึ้นดังนั้นผมก็เลยได้โอกาสแสดงความสามารถที่ผมมีผมพอใจกับฟอร์มการเล่นของตัวเองนะครับที่ทำประตูได้มากที่สุดต่อปีในฤดูกาลเดียวกันกับปีที่ผ่านมาเราต้องเจอกับช่วงที่ยากลำบากจากการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ทำให้ฟุตบอลไทยลีกต้องเลื่อนการแข่งขันแต่เราต้องทำงานอย่างหนักอย่างต่อเนื่องมันเป็นปีที่น่าจดจำสำหรับผม เพราะผมยิงประตูได้เยอะและทำแฮตทริกได้ด้วยการเล่นกับสุพนัทและก็สุภชัยนะครับเป็นสิ่งที่สนุกเราโตมาด้วยกันในฐานะเพื่อนร่วมทีมเรามีเป้าหมายเดียวกันมีความเข้าใจกันมีอายุใกล้เคียงกันทำให้เราสามารถสื่อสารกันได้ง่ายความสัมพันธ์ของเราทั้งในและนอกสนามทำให้เรามีความเข้าใจกันสูงและมีผลต่อพวกเราโดยตรงยามได้ลงสนามทั้งในยามรับใช้สโมสรหรือเล่นให้กับทีมชาติไทย เป้าหมายสูงสุดของผมคือการคว้าแชมป์ เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกกับสโมสรของผมแต่ถ้าพูดถึงทีมชาติผมอยากจะช่วยทีมชาติไทยไปบอลโลกให้ได้ สำหรับข่าวต่อไปครับเฮงซังวิทยาเหล่าหกุลนะครับอดีตประธานเทคนิคของสบอลไทยออกโรงเตือนแข้งไทยให้ระวังลูกโต้กลับของอินโดนีเซีย มองเกมนี้ไม่ง่ายแน่นอนนะครับหากไม่ชนะเกมนี้เชื่อโอกาสในการเข้ารอบต่อไปแทบไม่มีอย่างแน่นอนแล้ว เฮงซังวิทยาลาหกุลนะครับอดีตประธานฝ่ายพัฒนาเทคนิคของทีมชาติไทยให้สัมภาษณ์ทัศนะก่อนเกมที่ทีมชาติไทยนั้นจะลงสนามพบกับอินโดนีเซียวันที่สามมิถุนายนนี้ว่าชั่วโมงนี้นะครับมองถึงเรื่องของระบบวิธีการเล่นของเราไม่ได้เหนือกว่าอินโดนีเซียสักเท่าไหร่ซึ่งตอนนี้ทีมชาติไทยมีสภาพความฟิตแค่ไหนเต็มร้อยหรือไม่จากเกมอุ่นเครื่องนะครับเราจะเห็นว่าทีมชาติไทยเนี่ยเราเสียประตูในช่วงท้ายเกมแล้วก็เสียประตูด้วยจากเกมอุ่นเครื่องที่ผ่านมานะครับผมก็ยังไม่ทราบว่าจะทำให้นักเตะเนี่ยเสียกำลังใจหรือความมั่นใจมากน้อยแค่ไหนซึ่งตอนนี้นะครับคงจะต้องวัดกันว่าเมื่อลงไปแล้วเนี่ยนักเตะทีมชาติไทยจะสามารถตอบโจทย์ที่อากิระนิชิโนะวางเอาไว้ให้ทำหน้าที่ได้หรือไม่หรือมากน้อยแค่ไหน บอกได้เลยนะครับว่ามันไม่ง่ายอย่างแน่นอนในเกมนี้โดยเฉพาะริมเส้นฝั่งขวาของอินโดนีเซียเร็วมากยิ่งขึ้นแล้วก็อินโดนีเซียนะครับมีการเล่นโต้กลับที่ดีด้วยอันนี้ต้องระวังให้มากอยู่ที่ว่าการมีโอกาสจบสกอร์ทีมชาติไทยเนี่ยจะคมหรือไม่เท่านั้น ถ้าหากเกมนี้ไม่ชนะนะครับที่พบกับอินโดนีเซียบอกเลยนะครับว่าสองเกมที่เหลือเนี่ยแทบจะโบกมือลาก็ว่าได้ สำหรับข่าวต่อไปครับ ดรชาญวิทย์ ผลชีวินนะครับมองไทยจัดการดีกว่าน่าจะชิวชัยชนะเหนืออินโดนีเซีย หากมองทีมชาติไทยต้องเก็บอย่างน้อยเจ็ดแต้มจึงที่จะผ่านเข้ารอบสองทีมสุดท้ายต่อไปอาจารย์หลังนะครับอดีตกุนซือทีมชาติไทยนะครับให้สัมภาษณ์ทัศนะก่อนเกมการแข่งขันทีมชาติไทยจะลงสนามพบกับอินโดนีเซียว่ามองด้วยศักยภาพโดยรวมของทีมชาติไทยตอนนี้นะครับเรายังดูเหนือกว่าอินโดนีเซียแต่ด้วยแนวทางการเตรียมทีมของ New Normal จากการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ขอชื่นชมว่าทีมชาติไทยนั้นทำงานได้ดีมองกันที่แรงจูงใจว่าทีมชาติไทยนั้นยังมีมากกว่าเพราะยังมีโอกาสในการผ่านเข้ารอบต่อไปสูงกว่าอินโดนีเซียที่น่าจะหมดลุ้นไปแล้วผมมองว่าเราน่าจะชนะได้แต่คงไม่ง่ายอย่างแน่นอนเพราะชั่วโมงนี้อินโดนีเซียเนี่ยไม่มีอะไรที่เสียแล้วคงเทหมดหน้าตักเพื่อให้มีแต้มในเกมนี้เช่นกัน นอกจากนี้นะครับอาจารย์หลังนะครับยังได้กล่าวเพิ่มเติมว่าโอกาสในการผ่านเข้ารอบสิบสองทีมต่อไปอีกว่าหากทีมชาติไทยเนี่ยจะผ่านเข้ารอบต่อไปผมมองว่าอย่างน้อยนะครับจะต้องเก็บให้ได้เจ็ดคะแนนจากการชนะอินโดนีเซียและมาเลเซียส่วน ยู เอ อี นะครับต้องเสมอให้ได้อย่างน้อย สำหรับข่าวต่อไปครับเรามาดูฝั่งของไทยลีกกันบ้างนะครับ บี ยู ปล่อยมาร์คกฤษดานนทรัตน์นะครับร่วมทัพสุพรรณบุรี เอฟ ซี ยืมตัวหนึ่งฤดูกาลทูแบงคอกยูไนเต็ดนะครับบรรลุข้อตกลงในการปล่อยตัวมาร์คกฤษดานนทรัตน์เซนเตอร์ดาวรุ่งให้กับสุพรรณบุรี เอฟ ซี ยืมตัวไปใช้งานในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบสอง นี้ สำหรับมาร์คนะครับผ่านการลงสนามให้กับทูแบงคอกยูไนเต็ดไปทั้งหมดสองนัดแล้วก็เคยเป็นกัปตันทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปีในการแข่งขันฟุตบอล วี เอฟ เอฟ ยู สิบเก้า มาแล้วด้วยนะครับ สำหรับข่าวต่อไปครับหนองบัวพิช เอฟ ซี นะครับคว้าตัวณัฐพงษ์ขจรมาลีนะครับนายทวันจาก พี ที ประจวบเฝ้าเสาครับสโมสรหนองบัวพิช เอฟ ซี นะครับเสริมทัพหลังบ้านเมื่อจัดการคว้าตัวณัฐพงษ์ขจรมาลีนะครับนายทวารจาก พี ที ประจวบได้ร่วมทัพอย่างเป็นทางการนะครับได้มาร่วมงานกับโค้ชวังทวัชชัยดำรงอ่องตระกูลอีกครั้ง สำหรับเจ้าคิวนะครับผ่านประสบการณ์ในการเฝ้าเสาให้กับหลายสโมสรไล่ตั้งแต่จามจุรียูไนเต็ดชัยนาทฮอนบินมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพเป็นต้น ทั้งหมดนี้คือการอัปเดตข่าวสารของฟุตบอลไทยนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปสวัสดีครับ